ขอต้อนรับสู่โลกความบันเทิง กับกล่อง True ID TV ที่อัดแน่นความบันเทิงมากกว่าที่เคย เมื่อเปิดกล่องจะพบอุปกรณ์ที่พร้อมติดตั้งได้ง่ายเพียง 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เชื่อมต่อสายสัญญาณ AC สายอินเทอร์เน็ต และสาย HDMI เข้ากับตัวเครื่องและทีวีของท่าน ขั้นตอนที่ 2 เชื่อมต่อรีโมทกับกล่อง True ID TV ขั้นตอนที่ 3 เลือกภาษา และเชื่อมต่อเข้า Gmail ขั้นตอนที่ 4 ล็อกอิน Account True ID ด้วยการ Sign In หรือสแกน QR Code เพียงเท่านี้ทีวีของคุณก็สนุกได้มากกว่า ควบคุมได้เหนือกว่ากับระบบสั่งการด้วยเสียงผ่านรีโมทคอนโทรล
Movie Hit
ให้คุณรับชมหนังใหม่ออกจากโรงก่อนใคร พร้อมบอลสด กีฬามันระดับโลก ไม่พลาดละครดัง รายการโปรดกับระบบ Catch Up นานสูงสุดได้ 7 วัน และแนะนำรายการในแบบที่คุณสนใจ สนุกอย่างต่อเนื่องกับ Chromecast Built-in รับชมต่อได้นอกบ้าน ให้คุณมันไปกับเกม โซเชียล พร้อมโหลดแอปพลิเคชันอีกมากมาย ผ่าน Google Play Store รับชมสูงสุด 5 จอ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ทุกเครือข่าย ลูกค้า True ใช้คะแนน True Point แทนเงินสดแลกดูหนังพรีเมียมได้เต็มอิ่มผ่าน True ID กล่อง True ID TV มากกว่าความบันเทิงเกินกว่าคำว่าทีวี